สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวตัวละครนะครับในเกม Dislyte นะตัวละครตัวนี้นะครับเป็นธาตุสีส้มนะครับ เป็นสายควบคุมนะครับ แล้วชื่อของเขาคือ พริตซ์เกอร์ นะครับ จะเรียกว่าเป็นคุณลุงหรือเป็นคุณตาก็ได้นะ ตัวนี้ผมขอเรียกว่าคุณลุงแล้วกัน การที่เป็นตัวละครควบคุมนี้นะครับ ก็คือเอาไว้ป่วนมอนนะครับ ส่วนการ support ก็คือเอาไว้ช่วยเราเนาะ skill ของเขานะครับ พริตซ์เกอร์ เรามาดูก่อน กัปตันของเขานะครับ เพิ่มความเร็วของพันธมิตรในสงครามปลายคลับ คือสงครามกิลนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้เขาเพิ่มเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ได้ละหนึ่งอัน เอาไว้ใช้ใน guild guild war นะ ส่วน skill โจมตีที่หนึ่งครับ ความลับของเอ็ดดา ทำ damage เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เป้าหมาย หนึ่ง ตัว เพราะมีโอกาสนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อัพเต็มแล้วเนาะ แล้วถ้าเป้าหมายติด debuff อะไรอยู่ก็ช่างนะครับ จะทำให้เป้าหมาย stun หนึ่ง turn เลย skill นี้ก็คือโจมตี หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป้าหมายมี debuff ก็จะ stun แล้วก็จะมีโอกาสขโมย เอ พี มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill ที่สองนะครับ เป็น skill passive ติดตัว แต่ของกาลาฮอน เมื่อใดนะครับ เมื่อลุงอ่ะใช้ skill debuff แล้วถ้าหากเป้าหมายหยุดนิ่ง ก็คือในหน้าที่นี้ก็คือ stun นะฮะ แล้วก็ cooldown ของศัตรู จะเพิ่มหนึ่ง turn ของ skill ทั้งหมดนะครับ ทุกอันน่ะจะเพิ่มหนึ่ง turn ก็ ถ้าลุงอ่ะใช้ skill หนึ่งติด stun ก็จะลด cooldown นะครับ แต่ข้อแม้ในนี้ก็คือว่าถ้าจะติด stun ต้องมี debuff อื่นติดอยู่ด้วยเนาะ แล้วก็จะทำให้ลด cooldown skill นะครับ ในส่วนของ skill ที่สาม นามแห่งปัญญา โจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ สาม ครั้ง สาม hit damage รวมนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไม่ใช่ครั้งละ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ รวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็การโจมตีแต่ละครั้งจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติด stun หนึ่ง turn ซึ่งถ้า stun แล้วก็จะลด cooldown skill นะ คือตัวเนี้ย skill เขา support กันมาก มันมันวนกันมา support นะครับ ส่วน relic ที่ผมแนะนำให้ใช้ก็นี่ครับ speed เพราะมันจะได้ออก turn เร็วนะครับ บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ orb แรกอ่ะ เป็นเลือดแล้วกันนะครับ orb แรกเป็นเลือดแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็พยายามหาเป็นพวกแม่นยำอะครับ orb รองก็เป็นแม่นยำ จะได้แม่นแม่นให้เต็มร้อยนะครับ จะได้โอกาสออก stun แล้วก็จะได้ไปลด cooldown skill ของศัตรูด้วยนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่นยำครับ แม่นยำ หา orb ที่เป็นแม่นยำนะครับ เท่าที่หาได้จนครบร้อยหนึ่งนะ โอเค เราลองไปใช้จริงๆกันดูเลยนะครับ เอาละครับ อ่า วันนี้ผมพาเพื่อนมาหนึ่งคนนะครับ ก็คือน้องคนนี้นะ เอามาทำ แล้วก็ศัตรูจะต้องติด debuff มันถึงจะทำ stun อีกนะ โอเค เราลอง skill สามกันก่อนเนาะ stun นะครับ สามตัว สามครั้ง โอเค ติดหมด อ่า แล้วก็หายหมดแล้วเนี่ย อ่า น้องนี่นะครับ หนึ่งตัว โอเค สามตัวแบบสุ่ม เอาตัวนี้ดีกว่า skill นี้นะฮะ ไม่ stun skill ที่หนึ่งครับ โจมตีแล้วมีโอกาส stun แต่เป้าหมายไม่มี debuff เลยนะครับ มันก็จะไม่ stun นะ แต่มีโอกาสขโมย เอ พี ลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีตัวนี้นะ นี่ต้านทานไว้ ขโมยไม่ได้นะ เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้แล้วกัน อีกที นี่นะ เอ่อตัวนี้ก็ตีแล้วก็มีโอกาส stun นะครับ สามครั้ง เอาตัวนี้ นี่ stun มันจะหยุดแค่ turn เดียวอะ แล้วมันจะแบบว่า มันจะต้อง
Wisdom.
ถ้าจะลด cooldown skill อะเราจะต้องโจมตีอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะต้องไวขึ้นมาอีก turn หนึ่ง นี่นะ โอเค ตัวนี้ก็ ตีธรรมดาไปครับ stun ไปละ อ่า มาละ เอ่อ ตอนนี้ stun นะครับ ข้อแม้ของมันก็คือ <laughs> เป้าหมายของมันก็คือถ้า stun ก็คือจะ stun นะ เพราะมันติด debuff หนึ่งอันก็คือ stun นะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะ stun อีก turn <laughs> มันก็จะกลายเป็น stun อ่ะยิงอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ก็เพิ่ม cooldown แล้วก็ stun นะฮะ ข้อแม้ของลุงค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าตีธรรมดาเนี่ย มันแทบจะไม่ stun ไม่ stun เลยนะฮะ แต่จะดูดซับ เอ พี ได้มันมีโอกาสนะ
Exercise isn't bad after researching all day.
โอเคนะครับสำหรับลุงพริตซ์เกอร์เนี่ยเอ่อผมให้ใช้ในหอคอยอ่ะดีมาก เพราะว่าแกแทบจะหยุดมอนได้บ่อยมากนะครับ เพราะว่าการ stun ของแกมันโดนทุกตัวนะครับ แล้วก็สามฮิตด้วยนะครับ ตัวละสามฮิต แล้วถ้าเกิดว่าใช้กับน้องกลองเนี่ย มันก็คือจะ stun ช่วยกัน support ไปนะครับ แล้วก็จะทำให้ลด cooldown skill ได้ง่ายขึ้นนะครับ อาจจะใช้ยากนิดนึงแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราไม่ไปมองว่าจะไปลด cooldown skill ของมอนนะ ถ้าจะมองแค่ stun อย่างเดียว ผมว่าก็คุ้มแล้วนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ advance ขึ้นไปอีก ก็คือจะต้องหาทางให้มอนเนี่ย stun แล้วถึงจะลด cooldown skill ได้นะครับ โดยการโจมตี skill สามอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะลด cooldown skill ทั้งแถบเลยทุกตัวเลยนะครับ ในส่วนของ arena ก็ใช้ได้นะครับ แต่ข้อแม้ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ต้องให้มัน stun ก่อน stun ก่อนแล้วค่อยใช้ skill นะครับ ถึงจะลด cooldown skill นะครับ แล้วก็ในส่วนของดัน rune ผมว่าตัวนี้ไม่เหมาะนะครับ ยกเว้นจะเอาไปหยุดมอนช่วง wave แรกๆนะครับ แต่ในส่วนของบอสมันไม่ได้ใช้การของ skill ของลุงพริตซ์เกอร์เลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณที่รับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะ บ๊ายบายครับผม